ถ้าเรามัวแต่หมกมุ่นกับเรื่องราคาเนี่ยเราจะ หลงประเด็น ว่า เรามาศึกษา Bitcoin ทำไม อย่าใช้คำว่าอย่ามาซื้อ Bitcoin ทำไมเลยนะเพราะบางคนก็ศึกษาแต่ไม่ได้ซื้อ บางคนศึกษา Bitcoin เสร็จไปซื้อทองคำมีเยอะแยะเลยนะเพราะว่า พอมาศึกษาตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะมีความคิดของเขาใช่ไหมนะซึ่งก็เป็นความคิดที่ valid พอสมควร เรามาอยู่ตรงนี้กันทำไมนะอันนี้เป็น episode ท้ายปลายปีนะก็อยากจะส่งด้วยการเตือนแล้วก็เขาเรียกว่า รื้อฟื้นไหมฟื้นฝอยหาตะเข็บภาษาไทยมันใช้คำว่าอะไรวะนะ remind people why we are here <laughs> บางทีก็คิดคำไม่ออกเหมือนกัน นะ สิ่งที่เราเห็นอยู่ในตลาดตอนนี้คือการ manipulate ตลาด โดยเหล่าสถาบันการเงิน financial institution ธนาคาร banker ทั้งหลาย นะฮะ เราที่เป็น ผู้ถือรายย่อย retail investor trader หรือแม้กระทั่ง hodler stacker ทั้งหลายเนี่ยนะฮะได้เข้าไปอยู่ในท่ามกลาง สงคราม ที่สร้างโดยกลุ่มสถาบันการเงินทั้งหลาย ตอนนี้เราเข้าไปโดนลูกหลงบ้างอะไรบ้าง หรือยังมากถ้าเราเป็นสายเก็บออมวันละ108สิ่งที่เราทำตอนนี้คือเราเอาเก้าอี้ปิกนิกไปนั่งดูเขารบกันอยู่นะด้วยความสบายใจเฉิบ แต่ว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแค่ตรงนี้ นะครับ สิ่งที่อยากจะพูดวันนี้เนี่ยเป็นการยกเอาหัวข้อที่ผมเคยพูดบนเวที Bitcoin Thailand Conference เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะ มา พูดกันใหม่นิดนึงนะรีวิวกันใหม่นิดนึงเวทีนั้นเราได้มีโอกาสพูดคุยกับฮิวิตนะฮะจากรายการ 8 Minute History เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะจัดรายการ 8 Hour History ที่อาจารย์พิริยะจะพูดวนไปวนมาคำพูดมากมาย แต่สาระจริงๆแล้วมีแค่ 8 นาที สิ่งที่ทำให้อยากพูดเรื่องนี้มาจากการสัมภาษณ์ ของ อาจารย์เซฟดีนามูสนะฮะในรายการ What Bitcoin Did ตอนล่าสุดนะพูดคุยกับปีเตอร์โนลส์ ในหัวข้อนี้นี่เองนะฮะว่า เราอย่าหลงประเด็นเราอย่าหลงประเด็นนะเราไปพูดคุยเรื่องว่ากองทุนเข้ามาประเทศชาติเข้ามาอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเรามานั่งหวังว่าเราจะรวยลัดรวยเร็วเนี่ยเราต้องตั้งคำถามว่าในที่สุดเราเข้ามาซื้อ Bitcoin ทำไมเราต้องการที่จะรวยลัดรวยเร็ว หรือว่า อย่างอื่นนะฮะจริงๆผมว่าปฏิเสธไม่ได้ทุกคนที่เข้ามาอยากรวยลัดอยากรวยเร็วทั้งนั้น แต่ว่าการอยากเนี่ย กับสิ่งที่เราค้นพบและสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งเดียวกันถูกไหมหลายคน ได้พูดในคอมเมนต์ต่างๆนานาบน Facebook ของผมใน YouTube ผมต่างๆแล้วว่าการศึกษา Bitcoin ได้ช่วยให้เขามองโลกในมุมมองที่เปลี่ยนไปและมุมมองที่เปลี่ยนไปนี้เองเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตของเขานะมันเปลี่ยนชีวิตของเขาจากคนที่ไม่สามารถเก็บออมได้ไม่มีวินัยทางการเงินใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกลายเป็นคนที่สามารถพูดง่ายๆคือ get your shit together ได้คือแบบ สามารถที่จะ take control ชีวิตของตัวเองได้ มีวินัยทางการเงินขึ้นได้ เก็บออมได้ มีความหวังในชีวิตเพิ่มขึ้นได้ ทำไมการศึกษาเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ดูเหมือนการพนันนะฮะเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งแคปไป Bitcoin 888 เนี่ยใช่ไหมตอนนี้ 898 ละ มันถึงสามารถเปลี่ยนความคิดของผู้คนได้ ทำไมถึงมีคำพูดว่า fix the money fix the world มันเวอร์ไปไหม ที่เราจะบอกว่า Bitcoin เนี่ยสามารถแก้ปัญหาต่างๆ บนโลกนี้ได้เกือบทั้งหมด วันนี้มาเล่านิทานให้ฟัง ว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมมันอาจจะไม่ได้เวอร์เกินไป นะฮะ นิทานอันนี้ต้องเริ่มต้น จากปัญหา ว่า ก่อนที่จะมี Bitcoin เนี่ย Bitcoin คืออะไร Bitcoin คือ เครื่องมือแก้ปัญหา ผมชอบบอกว่า Bitcoin คือปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่ต่อต้าน การรุกรานของสิ่ง แปลกปลอมนะของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษยชาติ ถ้าเราคิดว่ามนุษยชาติเป็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งนะสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตอนนี้คือความเจ็บป่วยหรือเปล่า แล้วภายในความเจ็บป่วยเนี้ยร่างกายก็มักจะประดิษฐ์บางสิ่งบางอย่างเพื่อขึ้นมาเพื่อต่อกรนะกับอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น เรามาดูปัญหาฮะดูอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มตรงไหน เหมือนที่อาจารย์เซฟพูดในรายการ What Bitcoin Did หลายคนชอบบอกว่ามันเริ่มต้นที่ปี 1971 นะมีแม้กระทั่งเว็บไซต์ว่า WTF happened in 1971 ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปแนะนำว่าให้ลองเข้าไปดูนะฮะ เนี่ยประธานซุปเอาขึ้นจอก็ได้ เป็นเว็บที่น่าสนใจเพราะว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสถิติต่างๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากปี 1971 มาจนถึงปัจจุบัน แต่ จริงๆแล้วเนี่ย 1971 อ่ะมันเป็นเพียงแค่ตะปู ดอกสุดท้ายนะฮะ ที่ นำมาสู่การเขาเรียกว่า install ระบบ Fiat Standard โดยสมบูรณ์นะที่ขึ้นอยู่บนจอตรงนี้คือเว็บไซต์ WTF นะฮะ happened in 1971 เราก็จะเห็นว่า ใช่ไหมนะตัวเลขเศรษฐกิจโตขึ้นแต่ค่าจ้างไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะทำไมรายได้ของกลุ่มคนผู้บริหารเพิ่มขึ้นแต่คนทำงานไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอัตราการแต่งงานลดลงอัตราการหย่าร้างเพิ่มขึ้นอัตราการมีลูกลดลงจนถึงปัจจุบันตอนนี้เรากำลังพูดถึงปัญหา population collapse นะ อีลอน มัสก์พูดถึงปัญหา population collapse มาสักพักหนึ่งแล้วทุกคนก็นั่งขำกันว่าแบบมันบ้าหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ ใช่ไหม ประเทศไม่ต้องไปมองไกลประเทศอย่างประเทศไทยเองตอนนี้เนี่ยอัตราการเกิดเนี่ยนะฮะต่ำจนน่าเป็นห่วงแล้วประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่นไม่ใช่เพื่อนบ้านประเทศใกล้เคียงของเราอย่างไปอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้เนี่ยอัตราการเกิดในตอนนี้เนี่ยต่ำจนถึงขนาดที่เรียกได้ว่าภายในไม่เกิน 2-3 3-4 generation เนี่ยจะไม่เหลือประชากรประเทศนั้นๆอีกต่อไปแล้ว นะ ประชากรไทยที่เกิดขึ้นในปีนี้มีจำไม่ได้เท่าไหร่ไม่กี่แสนคนนะฮะถือว่าน้อยเป็นประวัติการไม่เคยน้อยขนาดนี้มาก่อน แล้วเรานึกภาพว่าสังคมจะโตขึ้นมา โดยไม่มีประชากรได้ยังไง ไม่มีคนรุ่นใหม่ที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่มีคนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นแรงงานไม่มีคนรุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับความฝัน แล้วก็ อุดมการณ์ต่างๆที่จะนำมาสู่โลกใหม่ๆมันก็จะกลายเป็นสังคมที่มีแต่คนแก่ๆที่ทำอะไรไม่ไหว แล้วก็นอนรอความตายรอให้รัฐบาลมาเลี้ยงแต่ประเด็นคือรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงเพราะว่าปกติแล้วการที่รัฐบาลจะสามารถเลี้ยงคนแก่ได้ก็คือต้องเอาส่วนแบ่ง จากผลผลิตของคนหนุ่มสาวมาเลี้ยงคนแก่ โมเดลนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ในระบบเศรษฐกิจที่เติบโตคำว่าระบบเศรษฐกิจที่เติบโตคือระบบเศรษฐกิจที่มีประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในระบบเศรษฐกิจที่ประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเศรษฐกิจเติบโตทุกคนมีฐานะดีขึ้นเศรษฐกิจก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นการแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆจากผลประกอบการจากผลผลิตของประชากรยุคใหม่ ไปเลี้ยงคนยุคเก่าเพื่อเป็นการขอบคุณการทำงานของเขาตลอดทั้งชีวิตนั่นเนี่ยขนหน้าแข้งไม่ร่วง นะฮะ แต่ว่าปัญหาคือในยุคปัจจุบันคุณจะเห็นว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่างๆกองทุนเกษียณอายุต่างๆในทุกประเทศทั่วโลกล่มสลายกันหมด เจ๊งกันหมดนะประกันสังคมเจ๊งกันหมด ไม่เจ๊งก็โกงเพราะอะไรเพราะมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วอนาคตต่อจากนี้ไปเราจะไม่มีคนรุ่นใหม่ ที่จะสร้างผลผลิตที่เราจะสามารถมีส่วนแบ่งไปเลี้ยงคนรุ่นเก่าได้ สิ่งที่ตามมาคือหายนะฮะสังคมที่เต็มไปด้วยคนที่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้แต่ต้องอยู่รอดให้ได้ทุกวันนี้เราขับรถไปตามถนนเราเห็นคนที่พังเดินเต็มไปหมดแล้ว นะคนที่พังนั่งอยู่ตามริมถนนเต็มไปหมดมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับเมืองนะฮะจริงปีนี้เป็นปีที่มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือผมเริ่มเห็นการตกแต่งคริสต์มาสตามห้างร้านต่างๆกลับมา แต่มันไม่ได้กลับมาแบบทั่วถึงกระจาย มันแสดงถึงอะไรบางอย่าง นะที่ ผิดแปลกไป นะวันก่อนที่คุยกับพี่ชา ก็พูดพี่ชาพูดมาคำหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจไม่ใช่พี่ชาที่ไปคุยกับทาง คุณแพรนะฮะกับพี่ปิงประกิตพูดถึงเรื่องที่ว่าทุนจีนเติบโตเป็นปีที่ดีมากสำหรับเศรษฐกิจจีนแต่เป็นปีที่แย่มากสำหรับเศรษฐกิจไทยเพราะนั้นใครที่ทำการค้าขายกับจีนในปีนี้ก็อาจจะมีความเรียกว่าอู้ฟู่มั่งคั่งขึ้นมาใช่ไหมก็สามารถที่จะมีกระจิตกระใจมาแต่งร้านแต่งบ้านแต่งอะไรต่ออะไรได้เราเห็นสงครามการแต่งคริสต์มาสสู้กันระหว่างบ้านในหมู่บ้านต่างๆไม่ได้เห็นมานานแล้วนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันหายไปหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งผมจำได้ตอนเด็กๆเนี่ย ทุกๆปีใหม่เราจะเห็นทุกร้านแต่งคริสต์มาสแข่งกัน แล้วทุกๆปีใหม่ ผมก็จะตื่นเต้นกับการนั่งรถไปโรงเรียนแล้วนั่งดูห้างร้านต่างๆข้างทาง แล้วเราจำได้เลยว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปทันทีหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งคือ ไอ้ร้านที่มันแต่ง Happy New Year ปีที่แล้วอะมันยังไม่ได้เอาลงเลย แล้วมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะ3 ปี5 ปี6 ปีนะฮะเพราะอะไรมันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วมันเจ๊งมันตาย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นมาจนถึงทุกวันเนี่ยนะฮะจริงปีนี้เป็นปีที่น่าสนใจอย่างที่บอก แต่นั้น besides the point นะ point ของผมคือ มันเป็นปัญหาฮะ มันเป็นปัญหา ปัญหาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นปัญหานักเศรษฐศาสตร์หลายคน มองว่ามันไม่ใช่ปัญหามองว่ามันเป็นแบบนี้แหละนะ พวกเองไม่เข้าใจเองนะอย่างผมเนี้ยไม่ได้จบ ด็อกเตอร์ใช่ไหมไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์โง่ไงไม่เข้าใจ นะจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้แหละรัฐบาลก็ต้องเข้ามาช่วยไงเราก็ต้องลดดอกเบี้ยกระตุ้นให้มันมีการใช้จ่ายแต่ในขณะเดียวกันเราต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดเงินเฟ้อแล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาเงินมาจ่ายมาเลี้ยงคนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถที่ขึ้นภาษีได้ มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เสมอมา ผมไม่ค่อยฉลาดในเชิงเศรษฐศาสตร์มากนักแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือเพราะผมชอบศึกษาประวัติศาสตร์นะฮะ ในไม่กี่วันที่ผ่านมามีคำถามอันนึงน่าสนใจมากว่าอาจารย์ช่วยเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าในสังคมเงินฝืดจะเป็นยังไงในสังคม Bitcoin Standard จะเป็นยังไง นะ วันนี้ลองมาดูเรื่องพวกนี้กัน นะครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือ Layered Money นะที่แปลเอาไว้ อยู่ตรงนี้ป่ะนะนี่อยู่ตรงนี้เลย นะครับเล่มนี้ใครยังไม่ได้อ่านไปซื้อซะ นะ มันเป็นหนังสือ Bitcoin ที่คนเขาไม่ค่อยรู้กันว่าเป็นหนังสือ Bitcoin ยอดขายมันต่ำมากเลยเพราะว่าคนมันไม่รู้ว่าหนังสือ Bitcoin เดี๋ยวต้องออกแบบปกใหม่ละ นะ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเกิดขึ้นของธนาคารธนาคารกลางและระบบการเงินในเล่มนี้เนี่ยเล่าไว้ได้อย่างละเอียดมาก แต่สิ่งที่เล่มนี้เล่าถึงเนี่ยพูดถึงการเกิดขึ้นของธนาคารกลางแห่งแรกนะ Wisselbank ในปี 1609 นะธนาคารกลางแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพื่อ facilitate การค้าขาย ตลาดหุ้นแห่งแรกของโลกนะฮะตลาดหุ้นที่ คนสามารถที่จะร่วมลงทุนนะ ให้กับ East India Company ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อที่จะไป ทำการค้านะพูดง่ายๆก็คือไปฆ่าเขาแล้วไปปล้นเขามาจากดินแดนทางตะวันออกก็คือพวกฝั่งเอเชียทั้งหลายเนี่ยเอาของมาขายในฝั่งยุโรปแล้วแบ่งปันผลกำไรกัน นะฮะธุรกิจกิจการต่างๆเหล่านี้มีการเสนอหุ้นกู้มีอะไรต่ออะไรเป็นครั้งแรกของโลกมีการสร้างตลาดหุ้นครั้งแรกแล้วก็มีการสร้างระบบธนาคารซึ่งในที่สุดก็กลายมาเป็นระบบธนาคารกลาง แต่ธนาคารกลางอย่าง Wisselbank เนี่ยยังมีเขาเรียกยังมี integrity อยู่ก็คือว่าเงิน มาร์กเงินที่ใช้ตอนนั้นน่าจะเป็น Deutsche Mark นะทั้งหมดที่ผลิตออกมาเนี่ยยังมีทองคำเหรียญทองแบ็คหลัง1:1ธนาคารในตอนนั้นเป็นเพียงแค่เทคโนโลยีฮะ เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้การค้าขายเร็วขึ้นการค้าขายการซื้อหุ้นในตลาดหุ้นเนี่ยที่Stock Exchange ของกรุงอัมสเตอร์ดัมเนี่ย มันเร็วมันมีคนซื้อมันมีคนขายมันมีการเก็งกำไรมันมีการแบบมานั่งเทรด intraday กันตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วการที่ผู้คนจะเอาเหรียญเงินเหรียญทองมาแลกใบหุ้นกันในตลาดที่เขาจะมีโต๊ะแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันช้ายุ่งยากแล้วมันทำให้เกิดการโกงอะไรต่ออะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดในที่สุดเนี่ยเขาคิดค้นวิธีว่าให้ทุกคนเนี่ยเอาเหรียญทองไปรวมไว้ที่เดียวกัน แล้วก็มีบัญชีเหมือนเป็นบัญชีสมาชิกนะฮะกับตลาด แล้วก็ใช้ตัวเลขในบัญชีเนี่ยในการค้าขายกันมีนายแบงค์คอย settle การค้าขายการค้าขายใบหุ้นต่างๆเกิดขึ้นเร็วขึ้น นะ ระบบนี้ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยจนในที่สุดกลายเป็นระบบธนาคารกลาง นะฮะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถใช้ทองคำในการค้าขายได้รวดเร็วขึ้น แต่ระบบนี้เนี่ยนะฮะมันก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันกับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าก่อนที่จะมีธนาคารกลางเนี่ยนะมันก็มีกลุ่มคนที่ทำตั๋วแลกเงินตั๋วแลกเหรียญทองเพื่อการค้าขายเพื่อการขนส่งในรูปแบบของเอกชนเนี่ยมานานแล้วนะฮะแล้วหลายที่หลายคนเนี่ยก็ทำในรูปแบบของ fractional reserve ก็คือ มีการผลิตตั๋วแลกทองคำมากกว่าปริมาณทองคำที่มีอยู่ในคลังโดยอาศัยว่าเป็น บริษัทเอกชนรายเล็กอาจจะอยู่ไม่ได้มีคนมาตรวจสอบบ่อยนะก็พูดง่ายๆคือแอบผลิตตั๋วแลกทองคำเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ได้มีทองคำนั่นเอง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นการฉ้อโกงต่างๆเหล่านี้นำมาสู่การรวบรวมนะฮะทองคำทั้งหมดเข้ามาอยู่ในสถาบันที่เรียกเป็นธนาคารกลางที่มี integrity และจะคอยดูให้มั่นใจว่าไม่มีการผลิตตั๋วแลกทองคำเกินปริมาณทองคำนั่นเองนะฮะ แต่การรวมเอาทองคำมาไว้ที่เดียวกันเนี่ยมันก็สร้างเขาเรียกว่าแรงจูงใจอันแรงกล้าในการที่จะ หาทางผลิตตั๋วแลกทองคำให้มันมากกว่าทองคำที่มีนั่นแหละนะ สิ่งนี้เนี่ยนะความพยายามอันนี้เนี่ยพยายามเกิดขึ้นเกิดการพยายามผลักดันขึ้น จากภายในจากภายนอกอยู่หลายปีในธนาคารต่างๆมันก็ไม่สำเร็จจนในที่สุดเนี่ยมันสำเร็จตอนที่ไปก่อตั้ง ธนาคารแห่งประเทศอังกฤษนะฮะ Bank of England เกิดขึ้นในปีช่วงปลายศตวรรษที่17ถ้าจำไม่ผิดปี1694นะ ในปี1694เนี่ยนะฮะอังกฤษเห็นความสำเร็จของอัมสเตอร์ดัม อยากจะได้ระบบนี้มาบ้างแต่อยากจะได้มาแบบที่ทำให้เขามีอำนาจในการผลิตเงิน ได้ นะ ตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ของอังกฤษในตอนนั้นอังกฤษ อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์นะกษัตริย์วิลเลียมที่3ก็ได้ทำการตกลงกับกลุ่มนายธนาคาร นะกลุ่มนายธนาคารเป็นเชื้อชาติศาสนาไหนให้ตังมันไปสืบเอาเองนะฮะนายวิลเลียมแพทเทอร์สัน นะ ตั้งกลุ่มเอกชนขึ้นมา ให้กลุ่มเอกชนเนี่ย run ธุรกิจธนาคาร นะธนาคารนี้ตั้งชื่อว่า Bank of England นะฮะ โดยที่ให้ธนาคารนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีอำนาจในการพิมพ์ธนบัตร นะพิมพ์ bank note ออกมาให้ผู้คนใช้ แต่ว่ามีอำนาจพิเศษด้วยนะฮะคือสามารถให้กษัตริย์สามารถกู้ยืมเงินได้ แล้วก็จะสามารถพิมพ์ธนบัตรออกมาได้เท่าที่กษัตริย์กู้ยืมเพื่อเป็นการแบบเล่นแฟร์ๆถ้าฉันกู้ยืมเงินมาเท่านี้ประชาชนก็ต้องได้เงินเท่านี้ไปด้วยอะไรแบบนี้ นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือธนาคารแห่งอังกฤษเนี่ยก็มีการเก็บสินทรัพย์มากกว่าทองคำก็คือเก็บเอาหนี้ของกษัตริย์เนี่ยนะไปเป็นสินทรัพย์ด้วยนะเป็นครั้งแรกที่เกิดในลักษณะของระบบธนาคารกลาง ที่ใช้ระบบ fractional reserve ในการผลิตธนบัตรขึ้นมามากกว่าจำนวนทองคำปริมาณทองคำหรือมูลค่าทองคำที่มีอยู่ในคลัง นะฮะ อันนี้เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้อาณาจักรอังกฤษมีอำนาจในยุคล่าอาณานิคม นะมันทำให้กษัตริย์สามารถที่จะเรียกว่า ทำสงครามได้สามารถที่จะออกไปล่าอาณานิคมได้นะระบบนี้เนี่ยเมื่อทำแล้วได้รับ ผลดีเนี่ยก็ค่อยๆถูกลอกไปโดยประเทศต่างๆในยุโรปนะนำมาสู่ยุคล่าอาณานิคม ใช่ไหม นี่คือฝั่งที่เกิดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในฝั่งยุโรปนะฮะสถาบันต่างๆถูกสร้างขึ้นมานะ การปล้นประชาชนเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยนั้นศตวรรษที่16ศตวรรษที่17เราจะเห็นว่าระบบเฟียตยังไม่ได้ถูกติดตั้งอย่างเต็มที่ แต่การที่รัฐกษัตริย์ราชวงศ์เริ่มพยายามใช้กลไกทางบัญชีธนาคารเพื่อเสกเงินขึ้นมาจากอากาศ เพื่อไปทำสงคราม เพื่อที่จะลดมูลค่าเงินในมือประชาชนลงอย่างแยบยลเนี่ยมันค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ นะค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆมันมีเรื่องราวมากกว่านี้เยอะเพราะว่าถ้าเราไปดูแต่ละประเทศเขาจะมีประวัติของเขาถ้าไปดูทางฝั่งนอร์ดิกนี่มันมากเลยนะจักรพรรดิต่างๆสร้างระบบขึ้นมาขูดรีดประชาชนอะไรยังไงแล้วในที่สุดเนี่ยมันส่งผลแล้วมันค่อยๆย้าย banker เนี่ยมาที่ Wisel Bank นะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆน่าจะจุดเริ่มต้นของธนาคารกลางเนี่ยเราก็เริ่มเห็นความพยายามแล้วที่รัฐพยายามที่จะควบคุมอำนาจอันนี้อำนาจในการเสกเงินขึ้นมาจากอากาศหรืออำนาจในการผลิตเงินมากกว่าปริมาณทองคำที่มีเนี่ยเพราะมันให้อำนาจเขาทางด้านทางการทหารโดยเฉพาะยิ่งทางการทหาร นะทางด้านการมอบสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชนทางด้านการปกครอง ใช่ไหม นะ ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน นะเรื่องราวที่เราจะเล่าวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสองทวีปเนาะ ในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยอีกฟากหนึ่งของทะเลเนี่ยนะฮะก็มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้น ในตอนนี้เราอยู่ประมาณศตวรรษที่17นะฮะศตวรรษที่17ศตวรรษที่18ในช่วงนี้เนี่ย ชาวอังกฤษที่ไปตั้งรกราก ที่อินเดียที่เขาคิดว่าอินเดียแต่มันไม่ใช่นะสรุปเป็นอเมริกาเนี่ยนะฮะ ก็ได้ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษ จักรวรรดิอังกฤษมีการพยายามเก็บภาษีนะฮะมีการพยายามขูดรีดประชาชนมีการพยายามลดค่าเงินจริงๆเนี่ยในประวัติศาสตร์ชอบบอกว่าคนอเมริกันลุกขึ้นต่อต้านอังกฤษเพราะว่ามีการพยายามขูดรีดภาษีนะตอนนั้นมีการพยายามเก็บภาษีประมาณ 1% 2% อะไรประมาณนี้เราบอกมันมากเกินไปแล้วแต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่คนอเมริกันลุกขึ้นมาต่อต้านก็คือการ manipulate ค่าเงิน นะการ manipulate ค่าเงินของ Bank of England เนี่ยทำให้เงินที่เขาถืออยู่ในมือเนี่ย มันมีอำนาจจับจ่ายใช้สอยลดลงเงินที่คนอเมริกันใช้และถืออยู่นะฮะ คนตอนนั้นก็เป็นคนอังกฤษนะเนาะใช้อยู่ในอีกทวีปหนึ่งที่เขาต้องพยายามหากินนะพยายามเลี้ยงชีพด้วยตัวเองเนี่ยกลายเป็นว่าความมั่งคั่งร่ำรวยของผู้คนเนี่ยนะฮะมันถูกกำหนดโดยนายธนาคารที่อยู่อีกทวีปหนึ่ง สิ่งนี้เนี่ยนำมาสู่การเรียกว่าปลดแอกนะประกาศอิสรภาพจากอังกฤษผ่านการทำสงครามมันยืดยาวนะเกิด Founding Fathers ของอเมริการ่างรัฐธรรมนูญอเมริกาขึ้นมา We the People ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ทำการปกครองอเมริกา ในฐานะของ สหรัฐอเมริกาในฐานะของเขาเรียกว่ารัฐที่มี sovereignty มีอธิปไตยเป็นของตัวเองนะฮะในช่วงศตวรรษที่ 18 นะถ้าจำไม่ผิด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นภาพรวมตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือประชาชนชาวอเมริกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชั้นปกครองบางทีชนชั้นแรงงานคนทำงานนะฮะอาจจะไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้มากนักสิ่งที่เขารู้คือเขาทำงานไปเขาจนลงเขาลุกขึ้นสู้ แต่ชนชั้นที่เรียกตัวเองว่าเป็นชนชั้นปกครองหรือชนชั้นที่ ต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษและปลดแอกตัวเองออกมาเนี่ยนะฮะก็จะมีกลุ่มคนที่มีความคิดที่ต่อต้านระบบของอังกฤษนั่นหมายถึงระบบธนาคารกลางหรือระบบของ Bank of England นะ คนเหล่านี้เนี่ยต่อต้านแนวคิดแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอย่าลืมว่า Founding Fathers เองนะฮะก็เป็น อย่าเรียกก็เรียกว่าเป็น descendant คนอังกฤษใช่ไหมกลุ่มธุรกิจอังกฤษนะฮะกลุ่มผู้ดีอังกฤษต่างๆมาเหมือนกัน นะ ในช่วงประมาณ 1971 นะฮะ ตอนนั้นเนี่ย ชื่ออะไรวะ อยู่ดีจำชื่อไม่ได้ แฮมิลตันชื่ออะไรนะ แฮมิลตันของพรรคFederalist นะ เสนอแนวคิด ซึ่งพรรค Federalist นี่ก็เป็นพรรคที่จอร์จวอชิงตันอยู่นะครับ เสนอแนวคิดว่าเขาอยากจะตั้งธนาคารกลางขึ้นมาในอเมริกา แน่นอนว่าแนวคิดอันนี้ถูกต่อต้านเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกต่อต้านโดยฝั่งพรรค Democratic Republican นั่งอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็น่ารักดีสมัยนั้นคือมันคือพรรคเดียวกันพรรคชื่อ Democratic Republican ใช่ไหม นะที่ นำโดยโทมัสเจฟเฟอร์สันนะฮะโทมัสเจฟเฟอร์สันบอกว่า องค์กรอย่างธนาคารกลางอ่ะ มันขูดรีดประชาชนมันคือโจร นะตั้งขึ้นมามันจะสร้างแต่ความฉิบหายให้ประเทศชาติ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยโทมัสเจฟเฟอร์สันบอกว่าธนาคารกลางเนี่ยมันผิดต่อกฎรัฐธรรมนูญ นะฮะ แต่ว่าอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันจำชื่อได้แล้วนะอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันเนี่ยก็พยายามที่จะโน้มน้าวจอร์จวอชิงตันให้อนุญาตให้เกิดการก่อตั้งธนาคารกลางแห่งแรกของอเมริกาขึ้นให้ได้นะด้วยการ ชี้ให้เห็นถึง logic นะว่า เขาในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีคลังคนแรกของอเมริกาเนี่ยนะ มีหน้าที่ สองสามอย่างก็คือ มีหน้าที่ในการ ดูแลรักษาหนี้นะฮะแล้วก็ระบบเศรษฐกิจในอเมริกาและเก็บภาษี นะ ซึ่งเขาบอกว่าการ ที่เขาจะทำอันนี้ได้เนี่ยนะ ไม่มีธนาคารกลางเขาก็ทำได้แหละ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้ว่ารัฐเนี่ยห้ามสร้างองค์กรอะไรขึ้นมา ถ้าไม่ได้มีความจำเป็นถึงที่สุด นะ necessity ไม่มีความจำเป็นเขาบอกว่าคำว่า necessity เนี่ยอย่าไปตีความว่าเป็นความจำเป็นถึงที่สุดให้ตีความใหม่ว่า มันเป็นประโยชน์ นะ มันจริงอยู่อย่างที่เจฟเฟอร์สันบอกไม่ต้องมีธนาคารกลางเขาก็ทำได้